เสน่ห์อย่างหนึ่งที่ผู้หญิงหลายคนยอมรับตรงกันคือ ความมั่นใจของผู้ชาย ผู้ชายที่มั่นใจในตัวเองดูน่าดึงดูด น่าเชื่อถือ และทำให้ผู้หญิงรู้สึกปลอดภัยเวลาอยู่ใกล้ แต่ในขณะเดียวกัน ผู้หญิงจำนวนไม่น้อยกลับบอกว่า ไม่ชอบผู้ชายอวดเก่ง คำถามคือ มั่นใจต่างจากอวดเก่งยังไง เพราะหลายครั้งเส้นแบ่งมันก็บางเหลือเกิน วันนี้เราเลยอยากชวนมาคุยกันว่าทำไมผู้หญิงถึงหลงไหลในผู้ชายที่มั่นใจ แต่กลับถอยห่างจากผู้ชายที่อวดเก่ง ความมั่นใจหมายถึงการรู้จักคุณค่าในตัวเอง เชื่อมั่นในสิ่งที่ทำ กล้าตัดสินใจ และไม่หวั่นไหวกับคำพูดรอบข้าง ความอวดเก่งคือการแสดงออกเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่น ต้องการการยอมรับจากภายนอกมากกว่าความเชื่อมั่นจากภายใน พูดง่ายๆคือ มั่นใจเท่ากับยืนอยู่บนความจริงของตัวเอง อวดเก่งเท่ากับยืนอยู่บนการเปรียบเทียบกับคนอื่น เพราะทำไมผู้หญิงชอบผู้ชายที่มั่นใจ ให้ความรู้สึกปลอดภัย ผู้ชายที่มั่นใจจะทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่า เธอมีที่พึ่งและอยู่ใกล้แล้วสบายใจ ความมั่นใจที่แท้จริงคือความนิ่งไม่หวั่นไหว สื่อถึงความมั่นคงภายใน คนที่มั่นใจในตัวเองแสดงว่าเขารู้ว่าอะไรคือคุณค่า และไม่จำเป็นต้องโอ้อวดเพื่อให้คนอื่นยอมรับ สิ่งนี้ทำให้ผู้หญิงรู้สึกเชื่อใจได้ เป็นแรงบันดาลใจ ผู้ชายที่มั่นใจมักดึงดูดคนรอบตัว เพราะพลังงานบวกและความเชื่อมั่นจะส่งต่อให้คนใกล้ชิดได้รับกำลังใจด้วย ทำไมผู้หญิงไม่ชอบผู้ชายอวดเก่ง ทำให้รู้สึกถูกเปรียบเทียบ เวลาผู้ชายอวดเก่งมักจะเล่าเรื่องตัวเองเพื่อให้เหนือกว่าคนอื่น ผู้หญิงที่อยู่ข้างๆจะรู้สึกเหมือนถูกลดคุณค่าลงโดยไม่ตั้งใจ สร้างบรรยากาศกดดัน ความอวดเก่งทำให้ผู้หญิงรู้สึกไม่สบายใจ เพราะทุกการสนทนาเหมือนการแข่งขัน ไม่ใช่การแบ่งปัน ไม่จริงใจ ผู้หญิงมักจะสัมผัสได้ว่าความอวดเก่งหลายครั้งเป็นการกลบเกลื่อนความไม่มั่นใจภายใน และสิ่งนี้ทำให้เธอไม่สามารถไว้วางใจได้ ลองนึกถึงผู้ชายสองคน คนแรกเป็นคนมั่นใจ เงียบๆแต่กล้าตัดสินใจ มีเป้าหมายในชีวิต พูดเท่าที่จำเป็นและลงมือทำมากกว่าพูด คนที่สองเป็นคนอวดเก่ง พูดเก่ง ชอบเล่าว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่น ทำเหมือนรู้ทุกเรื่องและพยายามแสดงว่าตัวเองสำคัญที่สุด ผู้หญิงส่วนใหญ่จะเลือกคนแรก เพราะความมั่นใจที่แท้จริงคือความสงบ ไม่ใช่เสียงดัง ในขณะที่ความอวดเก่งอาจดึงดูดชั่วคราว แต่ไม่นานก็ทำให้รู้สึกเหนื่อยและถอยออกมา ผู้หญิงชอบผู้ชายที่มั่นใจ แต่มั่นใจในแบบที่ถ่อมตน รู้ว่าตัวเองมีค่า แต่ไม่กดใครลง มั่นใจในสิ่งที่ทำ แต่ยังเปิดใจฟังความคิดเห็นของคนอื่น เพราะความมั่นใจที่แท้จริง ไม่ต้องการการเปรียบเทียบ แต่คือการยืนหยัดในสิ่งที่ตัวเองเป็น โดยไม่ทำร้ายใคร สุดท้ายแล้วความต่างระหว่างมั่นใจและอวดเก่งอยู่ที่เจตนา ถ้าคุณมั่นใจเพราะคุณรู้จักคุณค่าของตัวเอง นั่นคือเสน่ห์ที่ผู้หญิงหลงไหล แต่ถ้าคุณอวดเก่งเพราะอยากเหนือกว่าคนอื่น มันจะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้คนรอบตัวถอยห่าง เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ผู้หญิงรู้สึกดึงดูดและอยากอยู่ใกล้ จงเลือกความมั่นใจที่อบอุ่น ถ่อมตนและจริงใจ เนี่ยแหละคือเสน่ห์แท้จริงที่ไม่ต้องพยายาม แต่ผู้หญิงก็พร้อมจะรักจากหัวใจ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้มีแรงทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ